เอ้าไอ้ไม้ มึงมาทำเชี่ยอะไรอ่ะ ไม่ไปทำงานเหรอ
มานั่งอะไรตรงนี้เล่า กลับห้องเรากันเถอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปทำให้พี่รำคาญอีกอะ
น่า พี่มีเรื่องจะคุยด้วย นะ สิไม้
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ